On your mind. Lately you've been searching for a darker place to
เอาดอกไม้โดนเห็นแล้วนี่นี่ข้างๆเห็นมั้งนั่นน่ะเออดอกไม้มา
ตึกแฝดนี่เขาจะตึกแฝดนั่งก็ดอก ไทยภาษาพอ
พวกอันนี้พวกแกพวกแกสมุนนี่ก็อยู่ปากน้ำไปอยู่ทางปากที่
พออยู่แถวนี้แล้วใหญ่คือข่อย
นี่ก็สูงอยู่แต่ว่ามันหังจอยเนาะ
ยังจ่อย สงสัยบ่กินข้าว สงสัยตึกคนบ่กินข้าว อาจารย์
อัพ น่าก็มันจะจัง อาปากเขาว่าบุษอาปากเขาว่าอยู่ เอาตีนต่อกัน กินว่าได้แล้วลูกเอ้ยเบิดแล้ว โอ้ยทำกันแน่งเนี่ยโอ้ยเสียงงามไม่เป็นตา จะเพิ่งนอนแขวแล้ว อ่า อาปากอ่างเลย ปะ อ่ะ ยังไม่หมดบ่ ยังไม่หมดบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้กันโอ้ย
อ่าแม่ผมเหยียบไว้
อืม มาเมี่ยมเลยเนี่ย
ตัวนี้
สีดำพัน ฮัลโหล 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลมีเทโฟมีเทโฟฮัลโหลฮัลโหล เอาตัวนี้ปัญหาดักนั่นบัดนี้ อ่าฮัลโหลฮัลโหลมันก็เอิ้นแล้วเราปล่อยเบิ่งฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโลโลโล โลโลโลแล้วสิแล้ว ใหญ่ อันนี้ก็บ่มีหางเขาแค่เจ้า จระเข้หางด้วน หาเราให้เลขหางดากมัน อ่ากินหญ้าเลยลูกโอ้ยแต่ได้ตัวน้องกินยาแห้งวันนี้ไหม วันได้กินหญ้าสดบ่ลูกอือเอาไป
อาจารย์นุ่นคอยอยู่พี่เด้
ไฮ พยุงไฮอาบน้ำแล้วเหรอลูก ฮะ อาบน้ำหรือทำอะไรนั่น อาบน้ำหรือทำไงนั่นหรือว่าขี่ อาบน้ำเพื่อขี่นั่นน่ะนะ ไม่อาบน้ำเพื่อขี่เห็นไหมทำกับว่าปากวันนี้ ทำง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 ำ งำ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  งำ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  งำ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  งำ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